ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้พามาผัดเปลือกแตงโมที่เรา เอ่อทานเนื้อแดงๆไปแล้วนะคะ มันก็จะมีเปลือกขาวแล้วก็มีแดงเล็กน้อยนะเอ่ออันนี้เปลือกแตงโมโดยเฉพาะตรงแดงเนี่ยค่ะ มันจะมีสารที่ช่วยในเรื่องของ การขยายหลอดเลือดนะคะ เขาถึงเรียกว่าไวอากร้า จริงๆแล้วมันเป็นสารที่กระตุ้นให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีค่ะ แล้วก็ช่วยในการบำรุงเส้นผมในการลดไขมันหลากหลายค่ะ วันนี้ยายก็จะเอามาผัด ผัดโดย เอ่อไม่ได้ใช้น้ำมัน ตอนนี้ยายตั้งกระทะแล้วก็ใส่ น้ำลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ นี่ค่ะ นะใส่กระเทียมลงไปผัด ลงไปผัดให้มันมีความหอมของน้ำเนี่ยค่ะ นะ ผัดไปผัดไป ยายจะใช้ไข่หนึ่งฟองค่ะ ซอสฝาเขียวแล้วก็พริกไทยนี่แหละค่ะ แค่นี้เอง นะ อ่าเราก็เปิดไฟเล็กน้อย เติมน้ำลงไปนิดนึง ค่ะ กระเทียมหอมละ ก็ใส่ แตงโมลงไปค่ะจานเล็กๆค่ะ เราซื้อมาเป็นซีกค่ะ ทานลงไปตามทานไปหน่อยนึงเราก็เอาเปลือกเนี่ยแหละค่ะมาผัดไข่ ให้คนที่บ้านทานค่ะ เติมน้ำเพื่อความให้ เปลือกแตงโมนุ่ม เป็นเมนูแบบอะไรคะเมนูแบบประหยัดแต่มีประโยชน์ค่ะ เติมซอสฝาเขียวลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเราจะไม่ใส่นะคะความหวานของของไอตัวเนื้อแดง <coughs> ตัวเนื้อแดงของเอ่อของแตงโมมีแล้วค่ะ นะ ผัดให้นิ่ม ผัดให้นิ่ม เดี๋ยวเราจะปิดฝาดีกว่า ปิดฝาให้ความร้อนมันระอุค่ะ แล้วทำให้เปลือกแตงโมสุกนะคะ เมนูง่ายๆเมนู เอ่อ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยค่ะ หรือเด็กๆจริงๆก็ได้ค่ะเราทำให้มันสุกงอมเลยนะคะ สุกเละเลยไม่สุกงอมสุกเละเลย ถ้าสำหรับเด็ก คนที่มีฟันก็น่าจะพอสุกก็โอเค นะคะ เนี่ยค่ะ ให้นิ่มอีกนิดนึง นิ่มอีกหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ไข่ไปค่ะ หนึ่งฟองพอค่ะ ยายก็ใช้ไข่ไก่ค่ะ อ่า เกลี่ยให้ไข่แตกเล็กน้อย มันจะได้มีทั้งขาวทั้งแดงอยู่ในผัดของเราค่ะ พริก ได้อาหารจานเล็กแต่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ค่ะ โปรตีนจากไข่นะ ประโยชน์ของแตงโม เปลือกแตงโมมีไฟเบอร์ด้วย มีกากใยไฟเบอร์ ตอนนี้เราก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย ก็เป็นอันว่าเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานกันเลยนะคะ ปิดไฟค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม สีสันเป็นไงคะ ความหวานของเปลือกแตงโมที่แดงๆมีแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาล หรือถ้าใครชอบหวานก็อาจจะเหยาะน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็แล้วแต่ แต่ของยายไม่ต้องค่ะ ของยายไม่ต้อง เห็นไหม ข้อได้ เอ่อ ผัดเปลือกแตงโมใส่ไข่ หรือผัดเปลือกแตงแตงโมใส่ เอ่อ ไข่นะ ผัดไข่เปลือกแตงโม อร่อยอร่อย ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆนะ ของใกล้ตัว ประโยชน์ที่ได้จากเปลือกแตงโมค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ